สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูพี่ก้อยจากโรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูนะคะจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย สัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนกันในหัวข้อ ร่างกายของฉันค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง อะไรบ้างนะ เอาละค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวคุณครูพี่ก้อยจะพาเด็กๆไปขยับแขนขาร่างกายนะคะ เต้นกันก่อน ออกกำลังกายกันก่อนดีไหมคะแต่มีข้อแม้นะคะว่าเด็กๆต้องเต้นไปกับครูก้อยด้วย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย one two three go!
Hi kids! Let's shake our body. Come on! Dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Make your muscle pump.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอได้ขยับร่างกายแบบนี้แล้วครูก้อยรู้สึกสนุกแล้วก็สดชื่นขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เด็กๆล่ะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณครูพี่ก้อยบอกว่า นอกจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว พักผ่อนเพียงพอแล้วทำร่างกายของเราให้สะอาดแล้ว การออกกำลังกายเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของร่างกายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากอวัยวะที่หนึ่งกันเลยค่ะ ไปเลย Head head ศีรษะ Shoulder shoulder หัวไหล่ Eyes eyes ตา Ear ear หู Nose nose จมูก Mouth mouth ปาก Hand hand มือ Arm arm แขน Leg leg ขา Foot foot เท้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะจำกันได้บ้างไหมเอ่ย คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมทบทวนให้เด็กๆอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงโรงเรียนเราจะหยุดแต่เราจะไม่หยุดการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ ในส่วนของใบงานนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะอัดเป็นคลิปแยกนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูวิธีการแล้วก็พาเด็กๆทำนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูก้อยต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนงานและทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย